สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาแกะกล่องตัว Hera Lipstick นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ พอดีแบบ <coughs> อยากลองเนาะ ก็เลยไปซื้อตัวที่มันเป็น tester มานะคะ ทีเนี้ย ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันติดทนนานถึง 12 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ตกร่องปากไม่แห้ง เราก็เลยอยากลอง แต่ทีเนี้ยยังไม่ได้ลองนะคะ ของเพิ่งได้มาเลย ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นมินินะคะ เป็น Hera Rouge Classy สี 427 นะทุกคน วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ค่อยสบายเนาะเป็นรุ่น Rouge Classy สี 427 ออรัวนะคะปริมาณของตัวนี้คือ 1.1 กรัมนะ เป็นแท่งเล็กนะคะ แต่ทีนี้ของไซส์จริงมันอยู่ที่ประมาณ 3.5 กรัมนะคะ ราคาก็ประมาณพันกว่าบาทเนาะ น่าจะ1,500หรือ1,700อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราซื้อเป็นตัวมินิมานะคะ ก็อยากมาลองดูเฉยๆ เพราะว่า มันกำลังน่าสนใจเลยสำหรับยี่ห้อนี้เลยนะคะ Hera นะ วันนี้กล้องไม่เป็นใจเอาซะเลยนะคะ โอเคได้ละ เขาบอกว่า <coughs> มันเป็นรุ่นที่ขายดีสีสวยแล้วก็ สียอดขายอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นออกนูดชมพูเนาะทุกคนก็เดี๋ยวลองไปดูกันละกันนะคะ ที่เลือกมาก็อันนี้ก็คิดว่ามันน่าจะโอเคเข้ากับสีผิวคนไทยด้วยแหละนะคะ แล้วก็ นี่ สีที่ได้มานะคะจะเป็นสีนี้ สีตามนี้เลยนะคะชาร์ตสีนะคะ427ลิปเป็นของเกาหลีนะคะเป็นของเกาหลีเนาะเดี๋ยวมาแกะดูกันด้วยกันเลยนะคะว่านางเป็นสีประมาณไหนนะคะ กล่องเล็กๆนะทุกคนไม่มีอะไรมากอุ้ย ไม่มีอะไรมากนะคะ อันนี้เป็น tester ขอโทษนะ โทรศัพท์อีกเครื่อง ขอปิดเสียง โอเค อ่ะมาดูกันนะคะ เสียงเราไม่ค่อยโอเคเลยวันนี้ แต่ว่าอยากอัดเพราะว่าของเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่แต่เราชอบ ตัวแท่งนะ มันสวยมากเลยนะคะ โอเค กล่องประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ดูดิ ทุกคนกล่องมันสวยมาก สีดำทองอะ่ะ แล้วมันเป็นทองที่แบบ ดูผู้ดีมากเลย มันไม่ได้เป็นทองจ๋าอะไรเลยนะคะ ตรงนี้เขียนว่า Hera นะทุกคน เห็นไหม นะคะ คือมันไม่ได้ทองจ๋าแล้วมันก็ไม่ได้เป็นทองแบบ โอโกนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยนะ มันเป็นทองแบบ อ่อนๆน่ะ มันไม่ได้เข้มนะคะกำลังสวยเลย แล้วก็ด้านนี้ก็สีดำสลับกันนะคะ กับสีทอง อีกข้างหนึ่งไม่ได้มีสกรีน Hera นะคะ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งจะมีสกรีน Hera นี่อย่างนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้างล่างก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ ระบุชื่อสีอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ จริงๆมันเป็น not for sale นะทุกคน เราไปซื้อมาจากร้านที่เขาแบบ ขายเครื่องสำอางแล้วเขาได้ตัวนี้มาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราชอบไง เราอยากลอง แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อแท่งจริง เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเข้ากับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิด แล้วลิปตัวมินิเนี่ยมันก็จะมีแบบ magnet หรือเปล่าไม่รู้แน่นๆอยู่นะเนี่ยเห็นปะ เห็นปะเดี๋ยวฟังเสียงตอนปิดนะ เห็นปะ เออค่อนข้างโอเคเลยนะ ขนาดเป็นตัวแถมนะเขายังทำออกมาดีมากๆเลยทุกคน มาดูกัน อ๋อข้างบนก็จะเป็นสัญลักษณ์ HN นะคะ ก็คือ ไม่ใช่ HN อะไรอะ สัญลักษณ์เขาอะดูเอาเองแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็น HN หรือเปล่า หรือ HA หรือ HH โอเค เดี๋ยวมาใหม่ มาดูตัวลิปกันดีกว่านะคะ ลิปตัวนี้ 427 นี่ดูนะ สวยไหมทุกคน สวยเนาะ แล้วลิปเข้ามาในลักษณะแท่งตัดตรงเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนว่าเวลาคนเราทาก็ทาแบบนี้ใช่ปะมันไม่ต้องเอียงก็ได้อะไรอย่างงี้มั้ง แต่ว่าโดยส่วนตัวก็คิดว่าแบบนี้ก็ได้ก็สะดวกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้ว เราจะใช้พู่กันนะคะในการ blend อยู่แล้วนะคะ ใช้แปรงเนาะ เดี๋ยว ลองเปิดให้ดูว่าแท่งมินินะคะ 1 กรัมมันมีประมาณเท่าไหร่ มีแค่นี้เลยทุกคน แต่ในราคา 200 กว่าบาทมันก็โอเคแล้วอะในส่วนตัวเราก็ชอบนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวเอาลงกันนะ มันมีน้อยใช้สอยประหยัด ลองให้ดูนะคะบนผิว อุ้ย มันแบบมีความแบบ เฮ้ยทุกคนดูดิทานิดเดียวเองอะ pigment สีค่อนข้างแน่นนะคะ แต่ไม่ได้แน่นจนมากเกินนะทุกคน เท่าที่ดูนี่ แต่แล้วก็มีความชุ่มชื้นในตัว เห็นปะเห็นปะ มีความแบบเหมือน glossy เบาๆอ่ะ เห็นปะ เฮ้ยเราว่าดีเลยอ่ะ โอเคเลยอ่ะ เฮ้ยเราชอบมากเลย แล้วสีมันก็จะออกแบบ มีความนูดนิดนึง มีติดนูดแต่ว่า ก็มีติ่งชมพู มี coral นิดๆด้วยนะทุกคน มันออก coral หน่อยๆด้วยนะ เนี่ย เหมือนสามสีผสมกันเลยอะ่ะ เนี่ยดูความ glossy ของเขานะ เห็นปะเห็นปะเออสวยอะ่ะ นี่ขนาดแบบทาไปนิดเดียวเองนะ ก็คือสีชัดนะคะ เออ น่าสนใจเลยนะคะสำหรับ Hera ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากลองก็ไปลองกันดูแล้วกันนะคะ อันนี้ก็อยากมา test ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อใครกำลังอยู่ในช่วงสนใจเนาะ ก็ลองไปเล่นกันดูอีกทีหนึ่งละกัน อันนี้เบอร์ 427 นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวลอง blend นิดนึง เฮ้ย เฮ้ย ติดอ่ะ เห็นปะเห็นปะติดทนอยู่นะ โอเคอยู่ โอเค ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะคะสำหรับแบรนด์ Hera เนาะ วันนี้ขออภัยอีกรอบนึงนะคะ เสียงไม่ค่อยดีนะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ